สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนผม watcharin DIY ครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมนะครับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับ ก็จะสร้างแบบประยุกต์นิดหนึ่งนะครับสำหรับที่จะมาสร้างในเมืองไทยนะครับครับสำหรับวิธีการทำกันอย่างไรนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆติดตามรับชมบ้านหลังนี้นะครับ ว่าจะทำกันอย่างไรให้ออกมาในรูปทรงของรูปแบบของสไตล์นอร์ดิก แบบประยุกต์นะครับ เพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ
ครับ เพื่อนๆครับต่อไปก็จะมาดูแบบบ้านนะครับ หรือหน้าตาของบ้าน ทรงนอร์ดิกประยุกต์นี้นะครับ ก็จะมีลักษณะบ้านเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับก็จะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ ครับเมื่อเรารู้ลักษณะรูปร่างของบ้านเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปในการปฏิบัติงานก็ไปดูในแปลนที่เขียนกำหนดของระยะของต้นเสาแต่ละต้นนะครับ หรือตำแหน่งของ ห้องการใช้สอยนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ครับสำหรับแปลนฐานรากนี้นะครับก็จะมีลักษณะ ความกว้างความยาวนะครับ ก็กำหนดไว้ให้ A B C D นะครับ E นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้าน1 2 3 4นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีระยะเขียนไว้นะครับว่าระยะตั้งแต่ A B 400นะครับก็4เมตรนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มาดูในตำแหน่งของ หลุมเสานะครับ หรือฐานรากของเรานั้นว่ามีกี่ต้นนะครับ เมื่อรวบรวมกันได้แล้ว ทุกต้นก็จะรู้ว่าบ้านหลังนี้ก็จะประกอบไปด้วยฐานรากทั้งหมด 22 ฐานรากนะครับ ก็จะใช้เสาทั้งหมด 22 ต้นนะครับในการทำนะครับ เมื่อเรารู้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำการตีหลักปักหมุดนะครับ ครับเมื่อตีหลักปักหมุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้แมคโครขุดนะครับ ก็จะได้ ขุดหลุมขึ้นมานะครับ ตามลักษณะของแบบนะครับ ก็ในแบบจะกำหนดว่าฐานรากเราจะมีความกว้างอยู่ที่เมตร40นะครับ คูณด้วยเมตร40นะครับฉะนั้นการขุดหลุมก็จะ ขุดหลุมไม่น้อยกว่า เมตร50นะครับ เพื่อที่จะทำการลงแบบนะครับ ลงทรายตี แบบเพื่อที่จะทำการ ตีเป็นกล่องนะครับเทฐานรากนะครับ ครับเมื่อทีมงานได้ทำการขุดดินปรับระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะทำการเข้าแบบนะครับสำหรับการเข้าแบบนี้ก็จะเข้าแบบตามแบบที่กำหนดคือ140คูณ140นะครับ เมื่อเข้าแบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการเทลีนไว้เป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการดิ่งนะครับ เพื่อที่จะทำการลงเหล็กเสาเป็นรายการต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ
ครับ เพื่อนๆครับสำหรับงานเหล็กนั้นนะครับ ทีมงาน watcharin DIY ก็ทำการผูกเหล็กเสานะครับตอนนี้ก็ทำการผูกนะครับ โดยนายช่างวิโรจน์นะครับสำหรับงานเหล็กตัวนี้นะครับครับก็ทำการผูก สำหรับระยะปลอกนั้นก็อย่าอยู่ที่20 เซนต่อ 1 ปลอกนะครับสำหรับเหล็กเสานั้นก็จะใช้เหล็ก DB 12 มิลนะครับ ก็รวมแล้ว ทั้งหมดก็อยู่ที่ 6 เส้นนะครับครับ พอมาถึงในตำแหน่งของชั้นที่2นะครับของ ตัวบ้านก็จะเหลือเหล็กไว้เพียงแค่ 4 เส้นนะครับ ก็จะทำการตัดทิ้งไว้ในตำแหน่งของหลังคาชั้น2นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ สำหรับบรรยากาศของงานเหล็กนะครับ ครับสำหรับ นายช่างลิขสิทธิ์ก็ทำการดัดปลอกเสาให้ทีมงานทำการผูกนะครับ ครับสำหรับเหล็ก ตะแกรงหรือเหล็ก footing นั้นนะครับ ก็ได้ทำการผูกมัดไว้นะครับสำหรับในแบบกำหนดให้ ขนาดของ ฐานรากนะครับอยู่ที่ 140 คูณด้วย 140 นะครับ ก็จะเป็นตะแกรงที่มัดเหล็ก ในแนว ขวางและแนวตั้งที่ได้มองเห็นอยู่นี้ด้านละ 8 เส้นนะครับ ก็แสดงว่าจะใช้เหล็กทั้งหมด 16 ท่อนด้วยกันนะครับทำการผูกมัดนะครับ โดยการใช้เหล็ก งอหัวใน ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับสำหรับ ความยาวของเหล็กนั้นก็จะอยู่ที่130นะครับ ก็จะมีเนื้อปูน ห่อหุ้มนะครับสำหรับหัวเหล็กนั้นนะครับ ข้างหนึ่งก็ไม่น้อยกว่า 5 เซนนะครับสำหรับเป็นคาน โครงสร้างที่อยู่ภายในดินนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับ เมื่อแบบฐานรากนะครับ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ลูกปูนรองเหล็กฐานรากพร้อมนะครับ เหล็กตะแกรงฐานราก พร้อมนะครับ การผูกมัดเหล็กต้นเสาพร้อมนะครับ ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเข้าไปทำการดิ่งนะครับสำหรับในตำแหน่งของ การลงเหล็กเสานี้นะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนเพื่อนครับเมื่อได้ทำการขึงเชือกผังไปที่แล้วเสร็จนะครับทั้งสองแนวนะครับ ก็ได้ทำการ วาง ไม้สามขาเพื่อที่จะทำการดิ่งนะครับ ก็จะดิ่งให้ได้ตามแนวของเส้นเชือกนะครับ
ครับสำหรับการดิ่งนี้ก็ให้ลิขสิทธิ์ทำการ ดิ่งนะครับ ครับก็จะดิ่งทั้งหมด 4 จุดหรือ 4 ตำแหน่งนะครับ ก็จะดิ่งในแนวของเส้นเชือกนะครับ เอาตัวไหนก่อนลิขสิทธิ์ครับในแนวนี้ก่อนนะครับ ครับเมื่อทิ้งดิ่งลงไปก็จะให้นายช่างวิโรจน์นะครับทำการเลี้ยงดิ่งไว้ ในตำแหน่งของ หลุมนะครับ
นะ
หรือฐาน footing นะครับ
เดี๋ยว
ครับเลี้ยงดิ่งให้นิ่งนะครับ ครับเมื่อสายดิ่งได้กับเส้นเชือกก็ทำการทิ้งดิ่งเลยนะครับ
เอานะ
ครับได้ตำแหน่งไหนก็ทำการขีด mark เอาไว้นะครับ ครับก็จะ ทำการทิ้งดิ่งทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับสำหรับ ฐานของ footing นี้เพื่อที่จะทำการลงเหล็กนะครับ
เดี๋ยว
อ๋อนี่ไง
ครับก็จะทำการขยับดิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ได้กับเส้นเชือกแนวผังนะครับ ครับส่วนด้านล่างนั้นนะครับ ก็ให้นายช่างวิโรจน์ทำการเลี้ยงดิ่งให้นิ่งนะครับ
ขึ้นอีก ขึ้น
ขึ้นนี้นะ
ดึงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
พอ
ครับเลี้ยงดิ่งให้นิ่งไว้นะครับ ด้านบนดูกับไอ้ ประชิดกับสายเชือกนะครับ
เอาข้างล่างได้
เอานะ
ด้านล่างได้นะครับ ปล่อยมือออกเลยนะครับ
เอา
ทิ้งดิ่งเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งแบบนี้ก็ทำการ ขีด mark เอาไว้นะครับ ครับต่อไปก็เป็นจุดที่ 3นะครับ
ขึ้นนี้
สำหรับจุดที่ 3นะครับ ลิขสิทธิ์ขยับ เป็นไงบ้างกับเส้นเชือกข้างบน
เดี๋ยวอ๋อโอเคครับ
ขึ้นอีกนิดนึง
ขึ้นอีกนิดนะ
พอ
อ๋อ ได้
เดี๋ยว เอาล่างแล้วอันนี้
เดี๋ยวนิ่งก่อน
ยกขึ้นดึงขึ้นอีกนิดนึงโอเค
อ๋อ
นิ่งไว้
นิ่งนิ่งนิ่งมันยกตึ๊บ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  แล้วล่างได้
เอา
ทิ้งดิ่ง โอเคนะครับต่อไปก็จะเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งนะครับสำหรับการทิ้งดิ่งนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งที่ 4นะครับสำหรับการทิ้งดิ่งนะครับ ครับการทิ้งดิ่งนี้ก็หมายถึงว่าเราจะทำการทิ้งดิ่งตั้งแต่เชือกผังนะครับในตำแหน่งของ 4 จุดนะครับเพื่อที่จะให้ตำแหน่งของ ฐานรากของเราหรือเหล็กเสาของเรานั้นลงได้ ในตำแหน่งของดิ่งนะครับ
เอาล่างได้
เอานะ
เอา
ครับเมื่อได้ทั้ง 4 จุดแล้วนะครับ
เยอะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเอาสายปักเตาทำการตีเพื่อให้มองเห็น ชัดเจนนะครับ ครับต่อไปก็อีกแนวหนึ่งนะครับ ครับก็ได้ตำแหน่งของ สายดิ่งที่เราทิ้งลงมานั้นกับเชือกแนวผังด้านบน และก็ แนว ที่จะทำการลงเหล็กนั้นนะครับ เป็นแนวดิ่งแล้วนะครับ ต่อไปนายช่างวิโรจน์ทำการแบ่งนะครับ ก็จะออกจากเส้นแดงอีก2เซนครึ่งนะครับ ครับเมื่อเราแบ่ง2เซนครึ่งนี้เพื่อที่จะให้เหล็กของเรานั้นวางอยู่ในตำแหน่งที่เราได้ทำการแบ่งออกมา2เซนครึ่งนะครับ ครับส่วน2เซนครึ่งนั้นก็จะเป็นเนื้อปูนของต้นเสานะครับสำหรับต้นเสาด้านบนนั้นก็จะมีเนื้อปูนห่อหุ้มเหล็กอยู่ที่2เซนครึ่งนะครับสำหรับตอหม้อนี้ก็จะมีเนื้อปูนห่อหุ้มอยู่ที่ ข้างละ5เซนนะครับแต่ในการทำงานนั้นก็จะต้องทำการวัดออก2เซนครึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ในตำแหน่งของ ความหนาของเนื้อปูนส่วนด้านบนนะครับ คือห่อหุ้ม2เซนครึ่งนะครับ ครับต่อไปก็ทำการตีปักเตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ครับนายช่างวิโรจน์ตำแหน่งเสาอยู่ตำแหน่งไหนครับ ตำแหน่งเสาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆครับครับสำหรับการหาตำแหน่งของเสานั้นก็เป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับเมื่อได้หาตำแหน่งของ การทิ้งดิ่งเพื่อที่จะลงเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตำแหน่งของทุกๆฐานรากนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่จะทำการลงเหล็ก ตะแกรงนะครับ หรือเหล็กฐานรากเหล็ก footing นะครับ พร้อมทั้งการ ลงเสานะครับ เป็นรายการต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะทำการลงตะแกรงฐานรากนะครับ ครับสำหรับตะแกรงนี้ก็ จะมีความยาวอยู่ที่130คูณ130นะครับสำหรับตัวเหล็กระยะห่างของ ช่องของเหล็กนะครับ แต่ละตัวก็อยู่ที่17เซนนะครับ ครับก่อนที่จะทำการลงตะแกรงฐานรากนะครับนายช่างวิโรจน์ก็จะทำการเอาลูกปูนหนุนรองนะครับสำหรับลูกปูนนั้นก็จะมีความหนาอยู่ที่5เซนนะครับ ครับก็จะรองไว้ทั้งหมด 5 จุดนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็นำตะแกรงลงเลยนะครับ ครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ เอาลงเลยนะครับ
ลืมเลย ลืมข้างเลย กลับเต้ให้นี่ กดไป ได้แล้วได้แล้ว
ครับสำหรับตะแกรงฐานรากนี้นะครับ ก็จะวางให้ตะขอหายขึ้นนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ นายช่างวิโรจน์ก็ทำการจัดแต่งนะครับ ให้ ด้านทั้งสี่นะครับ มี ช่องระหว่างคอนกรีตอยู่ก็ไม่น้อยกว่า5 เซนนะครับทั้ง4ด้านนะครับ ครับขั้นตอนนี้ก็ทำการผูก ลูกปูนก่อนนะครับ ครับเมื่อได้ทำการผูกมัดลูกปูนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตะแกรงฐานรากก็ได้ทำการปรับแต่งจนเป็นที่แล้วเสร็จนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปก็จะเตรียมงานการลงเสาเหล็กเลยนะครับ ครับก็เอาไม้นิ้วสามมาทำการพาดรองเพื่อที่จะทำการลงเสาเหล็กนะครับ ครับสำหรับเสาต้นนี้แล้วนะครับ ก็จะมีความยาวไม่มากนะครับ เพราะเป็น ตำแหน่งของระเบียงหลังบ้านนะครับ ก็มีเสาอยู่ ที่มีความยาวเลย พื้นระเบียงนะครับ ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ทำการ ลงเหล็กเลยนะครับ ครับสำหรับตำแหน่งของฐานรากนั้นนะครับ ก็ได้ทำการตีปักเสาไว้แล้วนะครับ ตามเส้นแดงนะครับ ส่วนที่เราออฟออกไว้
มาฟังนี้นิดนึง
2 เซนครึ่งนะครับ ก็แสดงว่าเราจะต้องทำการวางให้เหล็กนะครับ ได้ตามตำแหน่งที่เราได้ทำการตีไว้2 เซนครึ่งตามลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเมื่อเหล็ก เข้า ตามตำแหน่งนะครับ ก็ได้ทำการผูกลวดเลยนะครับ ครับสำหรับที่ได้ทำการดิ่งเมื่อข้างต้นนะครับ ก็จะมีเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับสำหรับเนื้อเหล็กนั้นนะครับ ก็จะได้ทำการขีดไว้อยู่ที่2 เซนครึ่งนะครับสำหรับเนื้อปูนห่อหุ้มนะครับ
มาตัวสั้น
ในตำแหน่งเสาด้านบนนะครับ ส่วนตอหม้อนี้ก็จะมีเนื้อปูนห่อหุ้มอยู่ที่5 เซนนะครับ ก็จะ ทำการ วัดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเราได้ทำการเทฐานรากแล้วเสร็จนะครับ ก่อนที่จะทำการตั้งตอหม้อนะครับเพื่อนเพื่อนครับ
ยาวมาตัว
ครับส่วนด้านบนนี้ก็ให้ดูเส้นที่เราขึงไว้ตามผังนะครับ ให้ เหล็กเสาของเรานั้นห่าง ระยะจากเส้นที่ดึงจากผังทั้งสองด้านอยู่ที่1 นิ้วนะครับ หรือ2 เซนครึ่งนะครับ เมื่อได้ลักษณะตามต้องการก็ใช้ไม้นิ้วครึ่งสามนะครับทำการล็อกเอาไว้นะครับ ครับใช้ไม้นิ้วครึ่งสามนะครับทำการ แหย่เข้าไปตามเหล็กเสานะครับ เพื่อที่จะทำการตีตะปูล็อกนะครับ ให้ได้กับแนวของเชือกนะครับ โดยห่างจากเชือกผังอยู่2 เซนครึ่งนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อเราได้ทำการใช้ไม้นิ้วครึ่งสามนะครับทำการ ยึดโยงกันไว้นะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับต่อไปก็ทำการใช้ไม้นิ้วครึ่งสามนะครับ มาทำการประกบต้นเสาเอาไว้นะครับตัวนี้ อีกด้านหนึ่งก็ให้ มาติดไว้กับริมของพื้นดินนะครับเพื่อที่จะกันแบบของเราแตกด้วยนะครับส่วนริมไม้หน้าสามก็จะไปเบียดกับเสาเหล็กนะครับ ครับเปลี่ยนทิศทางนะครับ โอเคนะครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับแสดงว่าต้นเสาของเรานั้นเบียดไว้กับไม้นิ้วครึ่งสามนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะทำการตีตะปู3นิ้วนะครับติดไว้กับแบบนะครับ ครับก็จะตีล็อกไว้กับ ริมแบบด้านบนนะครับ โอเคนะครับส่วนไม้นิ้วสามนั้นก็จะไปเบียดติดไว้กับ ต้นเสาเหล็กนะครับอีกด้านหนึ่งก็ทำการตีตะปูล็อกไว้นะครับเพื่อที่ในการเทปูนลงไปนะครับเสาของเรานั้นจะได้ไม่ขยับเขยื้อนนะครับก็จะได้ ลักษณะตรงตามดิ่งนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อความแน่นอนชัดเจนนะครับก็ใส่อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะทำการล็อกเสาไว้ให้อยู่นะครับ จะใส่คู่กันก็ได้หรือใส่เป็นรูปมุมฉากแบบนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ลักษณะของหน้างานนะครับ ที่จะต้องทำการแปรผันไปตามหน้างานของเรานะครับโดยมีจุดประสงค์เพื่อที่ไม่ให้ต้นเสาของเรานั้น ดิ้นไปดิ้นมาในขณะที่ทำการเทคอนกรีตนะครับเพื่อนๆครับ
โอ้เลื่อนไปอีก เดี๋ยว
ครับก็จะขยับนะครับสำหรับไม้ค้ำยันด้านบนนะครับ
นะ โอเคนะ
ก็จะดูลักษณะของเชือกผังนะครับให้ห่างกับตัวเหล็กนะครับ
ฮะ เอานะ
ใช้ตะปูตีล็อกไว้นะครับ ครับสำหรับด้านล่างนั้นนะครับเมื่อเราได้ทำการวางไม้หน้าสามประกบเหล็กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหล็กต้นเสาก็ทำการตีตะปูนะครับ3นิ้วนะครับแล้วก็ทำการตี พับไว้นะครับ ครับเพื่อความ แน่นอนนะครับสำหรับต้นเสานี้ไม่ให้ขยับเขยื้อนอีกแล้วนะครับเมื่อทำการเทคอนกรีตนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเหล็กแล้วเสร็จแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เก็บรายละเอียดนะครับสำหรับแบบนั้นเพื่อที่จะไม่ให้แตกนะครับ ก็จะทำการตีไม้ลักษณะ ฝังในตำแหน่งของมุมแบบนี้นะครับ ก็ประมาณมุม 45 นะครับของตำแหน่งของแบบนะครับ ทั้ง 4 ด้านนะครับ เพื่อที่ป้องกัน เมื่อเราทำการเทปูนแล้ว แบบของเราจะได้ไม่แตกนะครับ ครับ เพื่อนครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วแสดงว่าชิ้นงานของเรานี้พร้อมที่จะทำการเทคอนกรีตได้แล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ
แล้วปูนตู้ ตู้กว่าปากทาง
ครับ เพื่อนครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเทคอนกรีตนะครับครับสำหรับการเทคอนกรีตนั้นนะครับ ก็จะมีความหนาของคอนกรีตอยู่ที่ 30 เซนนะครับ ครับก็นับจากพื้นลีนขึ้นมานะครับ จนถึงริมขอบแบบก็จะมีความหนาอยู่ที่ 30 เซนสำหรับ งานฐานรากนะครับเพื่อนๆครับ ครับทีมงานก็จะใช้ไวสำหรับในการจี้นะครับ เพื่อให้ปูนของเรานั้นหนาแน่นยิ่งขึ้นนะครับ ครับต่อไปก็ขยับรางเลยนะครับ ครับเมื่อได้ทำการเทจนเต็มแบบแล้วก็ทำการ ตกแต่งหน้าปูนนะครับตัวนี้ ครับต่อไปก็จะทำการเทหลุมต่อไปนะครับสำหรับพื้นผิวของลีนนั้นนะครับ ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ปราศจากเศษดินนะครับ เศษวัสดุอื่นใดนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ทำการเทคอนกรีตลงมาเลยนะครับ ครับสำหรับการเทคอนกรีตนั้นนะครับ เมื่อเราได้ทำการล็อกต้นเสาเอาไว้อย่างแน่นหนาแล้วนะครับ เพื่อ แรงกระแทกของคอนกรีตก็ไม่สามารถที่จะทำให้ตะแกรงของเราหรือต้นเสาของเราขยับเขยื้อนได้นะครับ ครับก็แสดงว่าชิ้นงานของเรานั้นนะครับ ก็ถูกต้องได้ดิ่งตามต้องการแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ
ครับ เพื่อนนะครับสำหรับวิธีการ ลงเหล็กฐานรากนะครับพร้อมลงตะแกรงแล้วก็ติดตั้งเสาเหล็กนะครับ ผม watcharin DIY และทีมงานนะครับ ก็ได้ทำการสาธิตปฏิบัติจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผม watcharin DIY ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิป watcharin DIY กันมาตลอดนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ ในบ้านทรงนอร์ดิกนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ